เด็กๆจ๋าก่อนเข้าสู่บทเรียน warm up กันก่อนดีกว่า เด็กๆทำมือขนมจีบ ขนมจีบ ขนมจีบซาลาเปาซาลาเปากำแน่นๆซาลาเปา ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดมัดเลยมัดให้แน่นๆมัดให้แน่นๆโอเค teacher จะร้องเพลงนะ one two three ขนมจีบขนมจีบขนมจีบซาลาเปาซาลาเปาซาลาเปาข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดมัดแล้วนั่งตัวตรงค่ะเด็กๆนั่งตัวตรงเลย very good เยี่ยมมากค่ะ วันนี้ teacher สันนิภาจะชวนเด็กๆอ่านดรุณศึกษาเล่มนี้ บทที่ 14 นะคะไหนเด็กๆคนไหนเตรียมหนังสือดรุณมาแล้ว
Teacher คะ หนูไม่มีค่ะ
น้องไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอ่านจาก PowerPoint เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวใครมี อ่านทบทวนที่บ้านด้วยแต่ตอนนี้ใครที่มีหนังสืออยู่ในมือแล้วโชว์ขึ้นมาหน่อยค่ะไหนโชว์หนังสือขึ้นมาสิคะ โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคค่ะเด็กๆอ่ะวางหนังสือลง วางหนังสือลงเดี๋ยวก่อนเข้าสู่บทเรียน teacher สันนิภามีเกมมาให้เล่น อยากเล่นไหมเอ่ย อยากเล่นไหมคะ ถ้าอยากเล่นเด็กๆตั้งใจดูวิธีการเล่นนะ teacher จะสาธิตวิธีการเล่นให้น้องดูก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยว teacher จะทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจบคาบของ teacher สันนิภาน้องค่อยไปเล่นที่บ้านนะคะ ถ้าใครเห็นหน้าจอ teacher แล้วทำมือ mini heart ให้ teacher หน่อย แล้วปิดไมค์ทุกคนเลยนะคะใครเห็นหน้าจอเกมแล้วทำมือ mini heart ค่ะ teacher จะได้รู้ว่าอ๋อ teacher แชร์หน้าจอเนี่ยเด็กๆเห็นแล้วนะ โอเคน่ารักมากเลยเด็กๆจ๋าเวลาน้องกดลิงก์เข้าไปนะคะอย่าลืมใส่ชื่อตัวเองตรงนี้ด้วยนะพิมพ์ชื่อตัวเองเสร็จแล้วกดเริ่มได้เลย เกมนี้มีชื่อว่าตามล่าหาคำยากโอ้มันเป็นคำยากในบทที่ 12 แล้วก็ 13 ถ้าเด็กๆอ่านหนังสือดรุณนะเล่นได้แน่นอนเลยค่ะเกมนี้ กดเข้าไปเลย จะเจอหน้านี้นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นคำด้านล่างไหมคะข้างล่าง teacher จะมีคำมาเห็นไหมลูกคำว่าปู่ย่าปู่ย่าเด็กๆจะต้อง เด็กๆจะต้องวิ่งเด็กๆเห็นตัวสีแดงๆตรงนี้ไหมคะเด็กๆจะต้องบังคับคำนี้ไปหาคำว่าปู่ย่าแต่ระหว่างทางมันจะมี monster เดินตามมาเห็นไหมลูกเราต้องหลบ monster ให้ได้นะ เข้าไปแล้วเห็นไหมคะถ้าเด็กๆเข้าไปได้ถูกต้องนะคะ มันจะผ่านไปด่านต่อไปค่ะลูก คำต่อไปเด็กๆต้องดูที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้นะคะคำว่ากาแฟ เอ๊ะกาแฟอยู่ตรงไหนนะ หากาแฟหน่อยสิกาแฟอยู่ตรงไหนนะ
ตัวไอ้เขียวด้วย
เด็กๆก็ต้องบังคับตัวสีแดงๆเนี่ยไปหาคำว่ากาแฟ แต่ว่าระหว่างทางเราต้องหลบปีศาจด้วยนะ โอ้ปีศาจมาทางนี้แล้วหูปีศาจมาแล้ว เห็นไหมคะถ้าเด็กๆหลบไม่ทัน จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โดนปีศาจกินตายแบบนี้เลยค่ะ ไปหาคำว่ากาแฟให้ได้เนาะ
Right, teacher.
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค แบบนี้ เด็กๆเข้าใจกติกาไหมเอ่ย เด็กๆเข้าใจกติกาไหมเอ่ย เข้าใจแล้วไหนใครอยากเล่นใครอยากเล่น put your hand up ใครอยากเล่น put your hand up สูงๆเลยโอ้โห เดี๋ยว teacher สันนิภาทิ้งลิงก์ไว้ให้ในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ ตอนนี้เด็กๆมาอ่านดรุณศึกษาบทที่14กันค่ะ ที่14จะอยู่ในหน้าที่23นะคะลูก ยังคงเป็นอักษรต่ำเหมือนเดิม เยี่ยมมากค่ะน้องมหาสมุทรเยี่ยมมากเลยลูก อักษรต่ำ14ตัวมีคำว่าอะไรบ้าง อ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ ตัวที่1คอควายคอ เด็กๆออกเสียงลูก อ้าวตัวที่2ตัวอะไรคะ งองูงอ ตัวต่อไปค่ะชอช้างชอ ตัวต่อไป ซอโซ่ซอ ตัวต่อไปค่ะลูก ทอทหารทอ ตัวต่อไป นอหนูนอ พอพานพอเยี่ยมมากค่ะเด็กๆตัวต่อไปตัวอะไรอีกนะ ฟอฟันฟอ อ้าวตัวต่อไป มอม้าโม อะไรอีกนะ ยอยักษ์ยอ แล้วก็ รอเรือ รอ ตัวต่อไปค่ะ ลอลิงลอ อ่ะตัวต่อไป วอแหวนวอและตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวอะไรนะตัวสุดท้ายใครจำได้บ้างเอ่ยหอนกฮูกหรือเปล่านะ อ่ะมาดูกันค่ะตัวสุดท้ายตัวอะไรนะหอนกฮูกจริงๆด้วยแสดงว่าเด็กๆกลับไปบ้านอ่านทบทวนมาแล้ว teacher ชื่นใจจังเลยลูกเยี่ยมมากค่ะ อ่านหน้าต่อไปเนาะทบทวนพร้อมกันนะคะวรรณยุกต์ไทยมีทั้งหมด4รูปได้แก่ ไม้เอกต่อไปค่ะไม้โท ต่อไปนะคะไม้ตรีแล้วก็สุดท้ายไม้จัตวาเยี่ยมทุกคนเลยค่ะลูกเยี่ยมมากเอาใหม่นะลูกนะนออำนำไม้โทน้ำ คำต่อไปนะคะ แอพอแพไม้โทแพ มออามาไม้โทมาฟออาฟาไม้โทฟ้า ลออลอไม้โทลอ ไม้มาลายวอไวไม้โทไว้ โอเคค่ะน่ารักมากคำต่อไปนะคะ เอชออาเชาไม้โทเช้า แอทอแทไม้โทแท้ ไม้ม้วนชอชัยไม้โทชัย คออูคูไม้โทคู เยี่ยมมากค่ะ เอลออาเลาไม้โทเลา ซออืออซือไม้โทซื้อ โอเคค่ะ ไม้มลายมอไม้ไม้โทไม้ ไม้โทไม้อ่ะไปนะคะนออำนำไม้โทน้ำ โอเคค่ะชออีชีไม้โทชี ซออัมซัมไม้โทซ้ำ ไปได้เลยค่ะลูกรีบไปรีบมานะคะ คออาคาไม้โทคา นออีนีไม้โทนี้ ต่อไปค่ะเอทออาเทาไม้โทเท้า แอมอแมไม้โทแม้ชออาชาไม้โทช้า มออืออมือไม้โทมือ โอเคค่ะสุดยอดมากเลยลูกต่อไปเป็นคำสองพยางค์นะคะ ไม้มาลายมอไม้ไม้โทไม้เอทออาเทาไม้โทเท้าไม้เท้าไม้เท้า เด็กๆอ่านจ้ะลูก โอเคค่ะคำต่อไปนะคะ ทออทอไม้โททอ แอทอแทไม้โทแท้ท้อแท้ท้อแท้ สุดยอดเลยคำต่อไปนะคะ ขออีขี่ไม้เอกขี่มออามาไม้โทม้าขี่ม้าขี่ม้า โอเคค่ะ ไม้มาลายชอชัยไม้โทใช้ ไม้มาลายดอใดไม้โทได้ใช้ได้ ใช้ได้ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆสุดยอดไปเลยอ่ะคำต่อไปเนาะ พออพอไม้เอกพ่อ คออาคาไม้โทขาพ่อขา พ่อขา โอเคค่ะ ตออำตำไม้เอกต่ำชออาชาไม้โทช้า ต่ำช้า ต่ำช้า ค่ะคำต่อไปนะคะไม้มาลายฟอไฟฟออาฟาไม้โทฟ้า ไฟฟ้า ไฟฟ้า โอเคค่ะลูกคำต่อไปนะคะ แอมอแมไม้เอกแม่ นออำนำไม้โทน้ำแม่น้ำแม่น้ำ โอเคค่ะ คำต่อไปนะคะ ไม้ม้วนต่อไตไม้โทใต้ เอทออาเทาไม้โทเท้าใต้เท้าใต้เท้า เด็กๆจ๋าเมื่อกี้ที่เชื่อสันนิพาได้ยินมีเด็กๆบางคนอ่านออกเสียงสระไอตัวนี้ว่าสระไอไม้มาลัย ใช่ไหมคะ ไม่ใช่จริงๆแล้วออกเสียงว่าอะไรคะลูก ไม้ม้วนเด็กๆสะกดคำว่าใต้มาอีกครั้งนะคะ โอเคไม้ม้วนต่อไตไม้โทใต้นะคะคำต่อไปนะลูกปออาปาไม้เอกป่าชออาชาไม้โทช้า ป่าช้า ป่าช้า โอเคสุดยอดมากค่ะเด็กๆคำต่อไปค่ะเอซออาเซาไม้โทเซา ซออีซีไม้โทสี เซาสี เซาสี ยังออกเสียงไม่ถูกนะลูกไม่ใช่เซาไม่ใช่เศร้าสีเราออกเสียงว่าเสาสี เด็กพูดอีกครั้งหนึ่งลูกเสาสี โอเคค่ะดีขึ้นดีขึ้นต่อไปนะคะเอลออาเราไม้โทเล้าไม้มาลายกอไก่ไม้เอกไก่ เล้าไก่ เล้าไก่ ดีขึ้นค่ะลูกเล้าไก่คำต่อไปนะคะ ต่อไปนี้ที่เป็นประโยค teacher จะให้น้องอ่านเลยแบบไม่ต้องสะกดนะคะ ฟัง teacher ก่อนหนึ่งรอบนะลูกนะ ตีหมาล่อรู้ไม่ดีใช้ไม่ได้ อีกครั้งนะคะ ตีหมาล่อรู้ไม่ดีใช้ไม่ได้เด็กๆอ่านลูก อีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่ง เยี่ยมมากเด็กๆจ๋า เห็นคำสีแดงๆตรงนี้ไหมเอ่ย น้องสะกดคำว่าหมาล่อให้ teacher ฟังหน่อยค่ะลูก เก่งมากค่ะเก่งมากเลยประโยคต่อไปเด็กๆฟัง teacher ก่อนเนาะ เขาว่าดีแก่เราก็ให้จำไว้ในใจ เขาว่าดีแก่เราก็ให้จำไว้ในใจ เอาเด็กๆอ่านค่ะลูก โอเคน่ารักมากค่ะ พอใจไวให้ขี่ม้า พอใจช้าให้ขี่โค พอใจไวให้ขี่ม้า พอใจช้าให้ขี่โค เอาเด็กๆอ่านค่ะ สุดยอดมากเลยเอาไปเลยสุดยอดตัวโตๆน่ารักมากทุกคนเลย อ่ะประโยคต่อไปประโยคต่อไป น้องอ่านเสร็จแล้วปุ๊บน้องปิดไมค์ก่อนนะคะเสียงจะได้ไม่แทรกลูก อ่ะโอเคค่ะ พ่อขาวาจาดี มีผู้เขาพอใจซื้อ พ่อขาวาจาดีมีผู้เขาพอใจซื้อ เด็กๆอ่านค่ะลูก ประโยคต่อไปค่ะ จบแล้วเด็กๆจ๋าทบทวนความหมายของคำกันก่อนในบทที่ 12 และก็ 13 จะมีคำว่าอะไรบ้างเราเรียนไปแล้วเนาะ2 วันที่ผ่านมาเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าตำรา ตำราหมายถึงอะไรคะ หนังสือ แล้วคำว่าวาจาล่ะคะเด็กๆคำพูด แล้วคำว่าบิดาบิดาแปลว่าอะไรนะ พ่อ น่ารักทุกคนเลย teacher สอนไป2 วันจำได้หมดทุกคำเลยชื่นใจมากๆเลยค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ โอเคกะลาสีแล้วโอเคสะกดได้ไหมลูก โอเคสะกดให้ teacher ฟังหน่อยลูก สุดยอดมากค่ะ เอาไปเลยเสียงปรบมือดังๆเลยเก่งมากค่ะออเกรสอ่ะคำต่อไป เอาเป็น3/2บ้างดีกว่า 3/2เนาะ ใครดีนะ3/2น้องเศรษฐวิทย์ค่ะน้องเศรษฐวิทย์ยังอยู่ไหมเอ่ย เศรษฐวิทย์คนไหนคะเปิดมายกมือ teacher ดูหน่อยลูก โอเค อ๋อน้องแม็กนี่เองน้องแม็กครับคำนี้อ่านว่าอะไรครับ สะกดได้ไหมครับน้องแม็ก เอาโอเคสะกดให้ teacher สันนิภาฟังหน่อยลูก
ตออันตำตออาลา
แล้วน้องแม็กครับตำราแปลว่าอะไรนะ หนังสือสุดยอดมากค่ะ เยี่ยมมากเลยโอเคเด็กๆจ๋า Put your hand together please โอเคค่ะ Say thank you teacher สันนิภาค่ะลูก